สวัสดีค่ะทุกคนพบกับแม่ปูนะคะในช่องสมหมายแฮปปี้ชาแนลค่ะ ความสุขปลูกได้กับสมหมายแฮปปี้นะคะทุกคน วันนี้แม่ปูจะพาทุกคนมาอัปเดตต้นทิเลนเซียแล้วก็เคราฤาษี นะคะ นี่ทุกคนเคราฤาษีแม่ปูก็คือไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แม่ปูแยกออกจากกอนี้นี่กอนี้นะคะ แล้วก็ได้หลายกอเลย เห็นไหมคะ ก็ ไม่มีเทคนิคอะไรเลยนะคะ แค่รดน้ำสม่ำเสมอปุ๋ยก็ไม่ได้ใส่นะคะทุกคน นี่ ยาวเฟื้อยเลยค่ะ แล้วเขาก็โตดี ที่สำคัญของเคราฤาษีก็คือแค่ ต้องได้น้ำทุกวันนะคะ ช่วงเช้าเนาะ เขาก็จะแตกสมบูรณ์ดี ออกจะเป็นสี เขียวๆหรือสีขาวแบบนี้เวลารดก็จะเป็นสีเขียวนะคะ แต่ว่า ตอนนี้คือยังไม่รดเนาะเขาจะออกขาวๆ แต่ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำเขาไม่สม่ำเสมอนะทุกคนเขาจะเป็นสีดำ ก็คือเขาแบบเจริญเติบโตไม่ดีแล้วก็ตายไปนะทุกคน แล้วตัวทิเลนเซียที่แม่ปูแยก ออกนะทุกคน เขาก็แตก กิ่งก้านของเขานะทุกคนเนี่ยเขาแตกออกอีก2ยอด ซึ่งต้นเนี้ย แม่ปูแตกได้ตั้งหลายยอดนะทุกคน 1 2 3 4 4 ยอดนะคะ ที่เอามาแบบ พวงที่พี่สะใภ้ให้มานะทุกคน ก็ปรากฏว่าเขา ตอนนี้ก็คือเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ เราให้แค่น้ำธรรมดาเขาก็แตกดีนะทุกคน แล้วรากอากาศเขาก็กำลังออกนะทุกคนเนี่ย นี่คือรากอากาศของเขานะคะ นี่ เพิ่งออก นะทุกคนเนาะ คลิปนี้แม่ปุ๊กก็มาอัปเดต แล้วมีต้นนี้ อันนี้จะเป็นเคราฤาษีที่ เป็นพันธุ์ใหญ่นะทุกคน แต่แม่ปุ๊มองดูไม่แน่ใจว่าเขาจะใหญ่ขนาดไหน เพราะว่า มันเหมือนกันนะ เหมือนกันไหม อ๋อ ใบเขาจะใหญ่กว่าแบบธรรมดานิดนึงค่ะทุกคน อันนี้จะเป็นพันธุ์ใหญ่นะคะ ก็ได้มานิดหน่อย แต่ตอนนี้เขาก็เริ่มโตแล้วนะคะทุกคนเนาะ คลิปนี้แม่ปุ๊กก็มาอัปเดตทิแลนเซียและ เคราฤาษีแม่ปูนะคะ ที่ปลูก ด้วยคือแค่รดน้ำก็โตสวยงาม แต่อย่าลืมรดทุกเช้านะคะทุกคน คือให้สม่ำเสมอทุกวันได้ยิ่งดีนะทุกคน เพราะว่า แต่ถ้าเช้าเย็นนะเขาจะโตเร็วมากนะทุกคนนะ คลิปนี้แม่ปูลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่กดไลค์ กดติดตามช่องสมหมายแฮปปี้นะคะ ฝากเพจสมหมายด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ